เธอฉันเข้าใจความรู้สึกของเธอเลยอะจริงๆ ฉันอยากจะพิมพ์ตอบนะ แต่ว่าตอนนี้ฉันเปลี้ยมาก <laughs> ฉันก็ยอมรับว่าฉันไปดื่มเป็น drink กับเพื่อนมานะคะก็คือเข้าใจความรู้สึกเนี้ยว่าคนที่อยู่ตรงกลางระหว่าง process อะไรต่างๆอะแล้วคือเราก็อยากทำให้มันเสร็จ อยากเคลียร์ให้มันเสร็จแล้ววันศุกร์เสาร์อาทิตย์ เราไม่อยากจะแบบไปนอนคิดวันเสาร์วันหยุด อยากเคลียร์ให้มันเสร็จอะแล้วบางครั้งเราก็ต้องไปทวงงานคนเนี้ยเพื่อที่จะไปให้คนนั้นได้ทำต่อ ซึ่งหลาย ๆ ครั้งอะมันก็โดนเขาด่ากลับมา ฉันยังทำไม่เสร็จฉันยังไม่มีเวลาเธอเห็นว่าเราก็โดนด่าเยอะอะเนาะฉันก็นอยฉันก็ยอมรับว่าฉันก็นอยแต่เจ้านายก็เหมือนพูดให้ฟังว่าเออเวลาเขา complain เขาด่าเขาบ่นอะไรอย่างเงี้ยเธออย่าเอาไปเป็นเรื่องส่วนตัว อย่าไป take it personally มันคือเรื่องกระบวนการทำงานเขาด่า process ง่ายๆ คือเขาไม่ได้ด่าตัวตนของเธอเขาด่ากระบวนการทำงานทั้งหมดว่าทำไมมันจะต้องเร็วขนาดนี้เลยเหรอมันก็เข้าใจว่าตามหน้าที่เราเราก็ต้องบอกว่าเออ มันก็ต้องไปแล้วว่าคนนู้นก็รออยู่อะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างมันเป็นการถกเถียงในเนื้องาน เพราะฉะนั้นอย่าไปเอามาเป็นเรื่องส่วนตัวคืออย่ามา take it personally อ่ะให้มันคิดว่าเป็นเรื่องงาน ตอนนี้เราเถียงกันเรื่องงานนะ ออกจากห้องประชุมแล้วอะเราก็คือเธอคือฉันคือคนปกติอะถ้าไม่ใช่ในเรื่องงาน เพราะฉะนั้นเธออย่า take it personally อันนี้คือสิ่งที่เจ้านายฉันพยายามสอนมา ซึ่งก็ทำได้บ้างไม่ได้บ้าง แต่ว่ามันก็เป็นเรื่องที่ดีเวลาแบบโดนแบบ complain หรือโดนด่าอะไรเงี้ยฉันก็แบบเออไม่ค่อยเอามาขุ่นมัวให้เป็นเรื่องส่วนตัว แต่ว่าเข้าใจว่าโอเค มันเป็นเพราะกระบวนการทำงานนู่นนี่นั่นนะหนึ่งสองสามสี่อะไรประมาณเนี้ยเธอฉันไม่รู้ฉันพูดรู้เรื่องเปล่าว่าฉันค่อนข้างมึนนิดนึงนะคะ ก็ยังไงให้กำลังใจนะคะ ขอให้เป็นค่ำคืนที่ดีค่ะ เสื้อฉันเซ็กซี่ไหม เสื้อนอนเป็นไงล่ะ